สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวใครเข้ามาก็ฝากกดติดตามคลิปกดกระดิ่งตัวบนให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ผมจะพามาชมตลาด ที่ปอยเปตทางนี้เขากินงูปลาบอกว่าเป็นอาหารเลิศรสที่หากินยาก ก็สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว ตอนนี้ผมอยู่เดินในตลาดสดของเขมรนะครับ อันนี้ก็ปูนา <laughs> ขอถ่ายหน่อยนะครับ เมื่อสักครู่มีแต่พวกกล้ามใหญ่ๆ ตัว เขียวๆอันนี้ตัวเล็กครับ เนี่ยไม่รู้เขา ตลาดสดสดจริงๆขายปลากับซิ่ง ก็มีสะเดาสินค้าเหมือนบ้านเราก็ ถ้าบ้านเราก็คือตกเกรดมันมีแต่ของไม่ใช่แบบเกรดเอ เนี่ยส้มจี๊ดทางนี้เขากินนะครับเนี่ย ส้มจี๊ดที่เป็นลูกเป็นพวงเล็กๆก็มีสมอก็มี ตะลิงปิง มะขามป้อมมะม่วง เนี่ย บ้านเราไม่รู้กินกันหรือเปล่าไม่น่าจะกิน ปลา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  <laughs> ทางนี้ปลาหลาดเยอะจัง ทางนี้เขากินนกกระยางด้วยนะครับ เห็นวางสองตัวนกกระยางแน่ ก็ปลาเหมือนบ้านเรา อันนี้เป็นโรงแรม อันนี้เดินเข้าตลาดดูแม่ค้าน้อยครับ เป็นยังไงล่ะพี่น้อง <laughs> ตาเอ๋อันนี้มันเป็นมัน5 นาทีครับเนี่ย มัน5 นาทีอันนี้มันอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เนี่ยครับสินค้า ที่นี่มันมาจากไทยทั้งนั้นเลย ส่วนมาก ไก่ครับ เป็นตลาดที่ใหญ่มาก เผลอๆไม่น่าจะเท่าปากคลองตลาด มีร้านขายยา แต่โอ้อย่างนี้ก็ขายวะ เดี๋ยวดูนะครับผมจะเดินเข้าล็อกนี้ อันนี้คนเยอะมากน่าจะเป็นตัวกลางของตลาด แต่เขาก็ปล่อยมอเตอร์ไซค์วิ่งเข้ามา ปลาก็เหมือนกับบ้านเรา ไม่มีอะไรแปลกอันนั้นปลาจระเม็ดครับ น่าจะโอ้ตกดินมาปลาทู ครับ ปลาหลดอันนี้คือปลาหลด <laughs> สวัสดีครับ ผงอันนี้คืออะไรพี่ ไม่รู้เรื่อง <laughs> แปลกดีผงอะไรไม่รู้ <laughs>
ตามจะใครอ่ะ
ก็คือคุยกันฟังภาษากันที่ออกครับ ก็เลยถามกันไม่รู้เรื่องอยากรู้ว่าผงอันนี้เขามี เกือบทุกร้านมันคืออะไรแค่นั้นแหละ หอมหมกพร้อมกิน ครับ ก็คงเดินระวังรถเอาประมาณนี้นี่ปลาแดกเลยครับ แต่แดกปลาร้าปลาจ่อมมาครบ <laughs> อันนี้กว่าจะขวดออกมาเป็นเนื้อปลาได้ ปลาตองนะเนี่ยดูเจอตาม นี่ครับ
35 នឹងឯងមើលគៀននោះមើលអាចារ្យ
กว่าเขาจะขูดออกมาได้ ยาก อันนี้กินด้วยเหรอ
ហើយ
เดี๋ยวนะครับ โอ้ทางนี้ก็กินงูป่าอันนี้งูป่าครับทางบ้านผมเป็นเด็กก็มี
យកlại chungមកយកទាំងអស់មកលឿនចុះឲ្យពីបាច់ទៅ
<laughs>
យកញ៉ៃញ៉ៃ
นี่ครับที่ว่ามันแปลกกว่าเราบ้านเราไม่กินแน่อย่างนี้ไม่มีวางขายในตลาดอย่างนี้อันนี้คืองูป่านะครับไม่ใช่ปลา ไม่กิน
អញដាក់តែភ្នែកទេ
ไม่ใช่ปลาไหลด้วย เป็นงูชนิดหนึ่งครับ
មកតែបោប៉ុណ្ណេះមកលក់100បាច់អត់មកយក
ซอยนี้คนเดินเยอะมาก ก็มีหน่อไม้ขาย มีผักหอมขาย เห็ดฟางทางนี้ก็ดอกเล็กๆเป็นดอกเล็กๆเรียวๆแปลกๆ <laughs> วิชา ขนมปลิบ อันนี้ขนมอันนี้ก็แปลกครับมันคือขนมอะไร ไม่แน่ใจมันเป็นขนมหรือเปล่ามันมีมะขามเชื่อม มะม่วง ก็เห็นบอกค่าเงินเขาถูกไม่ต้องกลัวหรอกว่าจะได้หอบเงินบ้านเขามีแบงค์ต่ำสุดที่500เรียวครับ ก็นับกันอย่างนั้น อันนี้คือส้มกรีด เขากินนะครับ เขา <laughs> อันนั้นกระทกลกเสาวรสมะละกอ เนี่ยมันส้มจี๊ดแท้ๆที่ส้มลูกดกๆบ้านเราปลูกเป็นไม้ประดับเขากินกันครับทางนี้ นี่สักครู่นี้เห็นเขาขายงู ก็แปลกอยู่ เห็นมีดอกแจ มีน้ำตาล ปลา เห็ดฟางทางนี้ดอกดำๆนี่มันเป็นเห็ดฟางแท้ๆครับถ้าดอกหัวดำอย่างนี้เป็นเห็ดที่เกิดจากกองฟางมันไม่ใช่เห็ดปลูก อันนี้ก็ของแปลกครับ ดูน้ำตาลปี๊บทางนี้ อันนี้ฝรั่งครับอันนี้ก็มะตูมครับ ฝรั่ง <laughs> โอ้โห ซัปเปอร์ ตลาดใหญ่มาก ยังไม่พอ ตกใจหมด คุณเชียงครับ คุณเชียงครั้งนี้ยังใส่สีอยู่ในใจแดงแดงแป๊ด <laughs> นี่ข้าวเมา ข้าวเมา นี่มันที่เห็นเขาเอาไปขายเยอะน่าจะเป็นมันแซงอันนี้มันสาคู มันสาคู ก็ ไม่ต้องคาใจว่าตลาดใหญ่หรือไม่ใหญ่ ให้ดูล็อกโดมทางด้านนี้ น่าจะเป็นตลาดใหญ่มากพอสมควร <laughs> ให้ดูนะครับผมจะ ให้ดูเป็นบางส่วนของตลาดจะหาของแปลกดู เมื่อสักครู่นี้ผมเห็นขายงูครับ งูปลาทางนี้เขากิน อันนี้ก็ขายของอุปโภคบริโภคแล้วครับ อันนี้น่าจะเป็นดูหมอ <laughs> มีทูบมีอะไร <laughs>
ណាថតកំថតពូអើយបានឲ្យកុំថតខ្ញុំអីខ្ញុំសុំវចេះតែមើលមើលទៅពូហើយ
อันนี้ปูดอง
ស្អែក ស្អែកទៅ ងាប់អត់ហើយយកទៅណាទៀត
มันดอง นี่ขายส่งน้ำแข็ง เป็นร้านขายของอุปโภคบริโภคแหละ เดี๋ยวก็จะเดินเข้าในโซนตลาดสดอีกที ตลาดสด ที่มาก็คือขยะก็เยอะมาก คนที่อยู่ใกล้ก็ทนดมไป รีบๆไป <laughs> บอกได้เลย ครับ อันนี้ขายขนมจีนละ ขนมคลีนขนมคลีน ขายเส้นโอ้ลงทำขนมจีนพร้อม ขายพร้อม
ขอให้ทำเป็นจาจองจริง